มองหาตามหานิสสัน All New Almera ปี 2022 อยู่นะครับ ทางเรามีรถพร้อมส่งมอบไม่ต้องรอนะครับ สวัสดีครับ ผมบูมนิสสันช.เอราวัณนะครับ คันที่1นะครับเป็นรุ่น E สีขาว เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันครับ คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น E นะครับ สีขาวราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับ นี่จะเป็นโฉมใหม่นะครับ ปี 2022 เลย ส่วนคันที่2นะครับ จะเป็นรุ่น EL สีแดงครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ จะเป็นสีแดงนะครับ รุ่น EL ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2022 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ที่จะเปลี่ยนมานะครับ ก็ถ้าเป็นโฉมเก่าไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาจะย้ายมาอยู่ที่ตรงกระจกแล้วนะครับ คันที่3นะครับจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น V นะครับ รุ่น V ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับ ในส่วนนี้นะครับที่เราจะได้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นถุงลม 6 ลูกนะครับ จากเดิม 2 ลูก ตอนนี้จะเป็น 6 ลูกแล้วนะครับ มีในส่วนของตรงเบาะตรงนี้ แล้วก็ตรงเสาคานตรงนี้นะครับ ครับก็ดูตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ จองก่อนทำสัญญาก่อนเท่ก่อนใครแน่นอนครับ แคมเปญตอนนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทนะครับ ก็สามารถออกรถได้แล้วของแถมครบนะครับ ยังไงทักผมมานะครับ ขอบคุณมากครับ